สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันอีกเช่นเคยครับรายการของเราครับจะนำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับแล้ววันนี้ครับในช่วงแรกของรายการครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับอาจารย์มณฑา วงศ์มณีโรจน์ครับอาจารย์มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรในการเพิ่มปริมาณต้นไม้พันธุ์ดีพืชปลอดโรคครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
ในปัจจุบันนี้งานที่ทำอยู่ที่แลบนะคะก็มีอยู่สองประเภทนะคะก็คือมีงานวิจัยนะคะงานวิจัยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะขอทุนมาทำงานวิจัย ได้จากแหล่งทุนไหนบ้างนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือถ้าเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่องกล้วยนะคะก็จะมีในเรื่องของ เอ่อ การคัดเลือกพันธุ์นะคะกล้วยทนแล้งนะคะกล้วยหอมทนแล้งซึ่งก็ก็เราก็มีเทคนิคใช้เทคนิคของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเนี่ยค่ะเป็นพื้นฐานแล้วเราก็คัดเลือกพันธุ์ในในในสภาพเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อด้วยการใส่สารนะคะที่จะทำไงให้ให้กล้วยเนี่ยทนกับสภาวะขาดน้ำนะคะซึ่งพอเราทำได้แล้วเนี่ยเราก็จะคัดเลือกต้นนะคะต้นไหนที่ทนได้แล้วเราก็เอามา ย้ายปลูกนะคะเราก็ดูในสภาพโรงเรือนก่อนนะคะว่ามันสามารถที่จะทนแล้งสามารถที่จะเจริญเติบโตแล้วก็ทนแล้งได้จริงหรือเปล่าหลังจากนั้นเนี่ยแล้วเราค่อยเอาไปลงแปลงปลูกจริงๆว่า ต้นที่เราคัดเลือกมาได้เนี่ยมันจะมีความสามารถในการ ทนแล้งหรือผลผลิตจะดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ต้องต้องทดสอบในแปลงจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ในส่วนของงานบริการวิชาการเนี่ยก็อาจจะมีการให้บริการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช เป็นกล้วยก็มีนะคะเป็นไม้อื่นๆอย่างเช่นไม้ดอกไม้ประดับก็มีค่ะนะคะหรือไม้โตเร็วอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะทำได้นะคะที่มีความผูกพันเนื่องจากว่ามีความสนใจในเรื่องกล้วยอยู่เป็นทุนเดิมนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเราเห็นในแปลงเกษตรกรเนี่ยบางครั้งกล้วยมันเครือเล็กๆนะคะแต่มีบางพื้นที่ที่เราไปเห็นว่ากล้วยของเขาก็เครือใหญ่เราก็คิดว่าเอ๊ะทำยังไงด้วยความที่เรามีห้องแลบเองเราสามารถที่จะขยายเพิ่มจำนวนกล้วยพันธุ์ดีเนี่ยเราก็ส่งต่อไปให้กับเกษตรกรเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ต่อถ้าเขาสามารถจากที่เขาปลูกกล้วยได้ หนึ่งเครือเนี่ยมีแค่ สองสาม หวีกับหนึ่งเครือเนี่ยมีแปดหวีหรือสิบหวีขึ้นไปอย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะขายได้ราคาเพิ่มขึ้นฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวเองเนี่ยสนใจแล้วก็อยากมาทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชกล้วยนะคะตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก็มองมองไปในตลาดนะคะว่า ถ้าเราจะทำกล้วยส่งออกหรือทำอะไรต่างๆในการที่จะเอ่อจะทำเชิงเศรษฐกิจปริมาณมากๆเนี่ยเราจะต้องมีหน่อพันธุ์จำนวนมากซึ่งการขุดหน่อในแปลงเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะคะแล้วบางครั้งหน่อในแปลงเนี่ยก็อาจจะมีเชื้อโรคติดมาหรือมีแมลงติดมานะคะตรงนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญแล้วก็ประกอบกับในปัจจุบันนี้ค่ะแรงงาน หายากด้วยแล้วก็ค่าแรงเนี่ยค่อนข้างสูงฉะนั้นแรงงานที่ใช้ในการขุดหน่อเนี่ยก็อาจจะหายากขึ้นแล้วก็กล้วยเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมันก็อาจจะมีข้อดีในเรื่องของการขนย้ายนะคะ การขนส่งต่างๆซึ่งมันจะมี น้ำหนักเบากว่าแล้วก็ในหนึ่งคันรถกระบะเนี่ยจากกล้วยหน่ออาจจะได้จำนวน ขนย้ายเนี่ยอาจจะ ใช้พื้นที่มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาเราเอาต้นไปปลูกในแปลงแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะให้ผลผลิตในเวลาใกล้เคียงกันอย่างสมมุติเราปลูกทั้งแปลง ออกลูกสามารถที่จะออกลูกให้ใกล้เคียงกันได้อย่างน้อยเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ออกลูกมาพร้อมๆกันนะคะตรงนี้ สิ่งที่ ที่ได้จากตรงนี้ก็คือ เราจะเห็นว่าเกษตรกรจะมีพันธุ์ดีนะคะมีพันธุ์ดีที่สามารถที่จะไปใช้ประโยชน์ต่อได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็น กล้วยน้ำว้ากล้วยหักมุกหรือกล้วยอะไรต่างๆที่เราไป ไปหามาเนาะในอนาคตต่อไปเนี่ยเราก็จะต่อยอดนะคะก็คือในในเรื่องของการที่จะ ปรับปรุงพันธุ์หรือหาพันธุ์ใหม่ๆที่ที่มันอย่างเช่นที่เราทำแลบอยู่ตอนนี้ทำงานวิจัยเพื่อที่จะให้ได้ต้นกล้วยหอมที่มันทนแล้งมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคตนะคะ ถ้าเราจะใช้ต้นพันธุ์จากเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะจริงๆต้นพันธุ์จากเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ย ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้องมีการดูแลค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ แต่ว่าหลังจากที่ปลูกไปแล้ว สองถึงสาม เดือนเนี่ยการเจริญเติบโตไม่แตกต่างกับหน่อเลยนะคะแล้วก็อาจจะโตเร็วมากกว่าด้วยซ้ำและอีกอย่างหนึ่งคือในช่วง ช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะมี การแตกหน่อค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นอย่างในช่วงปัจจุบันนี้อากาศแล้งๆเราสามารถที่จะขุดหน่อขายได้เลยอะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นรายได้อีกอีกช่วงหนึ่งเนาะ สมมุติว่าในช่วงปีนี้ที่เป็นเป็นช่วงอากาศแล้งๆมา ต้นกล้วยในแปลงพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะตายค่อนข้างเยอะนะคะ ฉะนั้นถ้าถ้าคนที่ปลูกเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยก็สามารถที่จะ แบ่งหน่อเนาะ ยังไม่ต้องหวังผลเรื่องของผลผลิต แต่เราอะ ใช้หารายได้ช่วงแรกไปก่อน ปลูกไปสัก สามสี่ เดือน เรามีหน่อ เราก็ขุดหน่อเนี่ยขายต่อได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มรายได้ได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของ เอ่อ การเตรียมพื้นที่หรืออะไรต่างๆนะคะ ถ้าเราจะปลูกกล้วยเนี่ยก็อยากให้ดูพื้นที่ที่มันมีน้ำนะคะ น้ำเพียงพอนะคะ ตรงนี้แล้วก็ ถ้าจะทำให้ผลผลิตดีและมีคุณภาพเนี่ยเราก็ต้องมีทั้งน้ำหรือก็ต้องปรับปรุง มีการใส่ปุ๋ยคอกหรือหรือการดูแลใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ยให้ให้เหมาะสมนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้ผลผลิตเนี่ยได้ได้ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ เราควรทราบก็คือในเรื่องของผลนะคะ อย่างกล้วยแต่ละชนิดเนี่ยอายุของผลก็จะไม่เท่ากัน อย่างเช่น กล้วยน้ำว้าค่ะ ตั้งแต่พอเป็นปลีใช่ไหมคะ ตกปลีมาแล้วก็ กว่ากล้วยจะถึงกล้วยที่เป็นลูกแก่ที่เราทานได้เนี่ย ก็ใช้อายุเวลาประมาณสักสี่เดือนนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกกล้วยหอมกล้วยไข่เนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณสักเดือนครึ่งถึงสองเดือนก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตมามาใช้ได้แล้วนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะ ปลูกและดูแลนะคะต่อไป
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับศาสตราจารย์ดรอรินทิพย์ ธรรมชัยพิเนตครับอาจารย์ประจำภาควิชาพันธุศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับซึ่งอาจารย์ครับทำงานวิจัยเกี่ยวกับการนำจุลินทรีย์ธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ทางการเกษตรครับและวิทยากรของเราในวันนี้ครับคือศาสตราจารย์ดรอรินทิพย์ ธรรมชัยพิเนตอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็ก่อนอื่นอยากให้อาจารย์เล่าเรื่องของจุลินทรีย์ทางการเกษตรครับว่ามีอะไรบ้างเป็นประโยชน์อย่างไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์ครับ
ค่ะจริงๆถ้าพูดถึงจุลินทรีย์ทางการเกษตรเองเนี่ยก็คงจะมีหลายชนิดมากเลยนะคะขออนุญาตเล่าเฉพาะเรื่องที่ทำอยู่แล้วกันนะคะในส่วนของตัวเองเนี่ยจะสนใจจุลินทรีย์ในกลุ่มแอคติโนไมซีตค่ะแอคติโนไมซีตนี้เป็นจุลินทรีย์ที่พบ ได้ทั่วไปในดินนะคะ สำหรับหลาย ๆ ท่านน่าจะรู้จักเขาดีในเรื่องที่เขาสามารถผลิตยาปฏิชีวนะที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน เรียกว่ายาปฏิชีวนะสองในสามในโลกนี้เนี่ยผลิตโดยจุลินทรีย์กลุ่มนี้เลยค่ะ ทีนี้นอกเหนือจากการที่เขาผลิตยาปฏิชีวนะได้เนี่ยเขาก็มีประโยชน์ในดินในแง่เป็นตัวย่อยสลาย ก็เป็นประโยชน์ให้เพิ่มแร่ธาตุในดินนะคะ แต่สำหรับในส่วนที่ สนใจนี้เนี่ยจะเป็นแอคติโนไมซีทที่อยู่ในพืชค่ะ อย่างพวกเราเองคงรู้อยู่แล้วว่า ในมนุษย์เราก็จะมีจุลินทรีย์อยู่ในกระเพาะอาหารของเรา
พวกโปรไบโอติกอย่างนี้ไหมครับอาจารย์
ที่เราเรียกว่า gut
อ่า
microbiome พืชเองก็มีจุลินทรีย์อยู่ด้วยค่ะ เราก็จะเรียกว่าเป็น plant microbiome หรือว่า phytobiome นะคะ นี่แบคทีเรียที่อยู่ข้างในของมันหรือจุลินทรีย์ที่อยู่ข้างในเนี่ยเราก็จะเรียกว่า endophyte endo ก็ข้างในนะ
เอนไฟ
phyte phyte ก็มาจาก phyta ที่แปลว่าพืชนะคะจุลินทรีย์ที่อยู่ข้างในพืชเหล่านี้ ถ้าพวกเรารู้จักดีอาจจะรู้จักไรโซเบียมที่อยู่ในถั่วและเป็นตัวตรึงไนโตรเจนให้กับพืช
เป็นอยู่ในปมปมรากถั่วใช่ไหมครับ
ปมรากถั่ว แล้วก็เป็นตัวที่ตรึงไนโตรเจนให้กับพืช ก็สร้างประโยชน์ให้พืช แต่สำหรับจุลินทรีย์กลุ่มอื่นๆเนี่ยก็ยังมีอีกหลายตัวเลยค่ะที่มีประโยชน์ สำหรับแอคติโนไมซีทเองนั้นก็เป็นจุลินทรีย์ที่จัดอยู่ในกลุ่ม plant growth promoting หมายถึงเป็นจุลินทรีย์ที่สามารถช่วยส่งเสริม
เรียกว่า พี จี พีอาร์
การเจริญของพืชได้อาจจะเรียกย่อว่า พี จี พี พี อี พี จี พี บี พี จี พี อาร์ ได้หมดนะคะ ถ้าอยู่ข้างในก็อาจจะเป็น endophyte ก็เรียก พี จี พี อี ก็ได้ ที่จุลินทรีย์กลุ่มนี้ทำยังไงนะคะ ตัวมันเองเนี่ยสามารถจะช่วยให้พืช แข็งแรง ช่วยให้พืชต้านทานโรค และก็ช่วยให้พืชทนต่อสภาวะเครียดที่เกิดจากสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะตอนนี้เราอยู่ในสภาวะโลกรวน ไม่ใช่รวนเท่านั้นเป็นสภาวะโลกเดือดแล้วค่ะนะคะเรื่องของคลื่นความร้อน
ร้อนมาก
ภาวะน้ำท่วม ภาวะแล้งจัด ภาวะความเค็ม ก็จะส่งผลกระทบต่อการเกษตรอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะใช้สิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติ มาช่วยทำให้สิ่งที่ธรรมชาติกำลังแปรปรวนนี้ทำให้พืชปรับตัวได้ดีขึ้นนะก็เลยเป็นที่มาของการสนใจจุลินทรีย์ที่อยู่ในพืช โดยเราพบว่าจุลินทรีย์นี้หรือว่าเจ้าแอคติโนไมซีทนี้เมื่ออยู่ในพืชแล้วสามารถทำให้พืชทนเค็มได้ ทนแล้งได้ หรือว่าทน สภาวะความเครียดอื่นๆนะคะสำหรับในประเทศเราเองก็ยังมีอยู่ แต่ก็อย่าลืมว่าเวลาเราทำการทดลองเนี่ยเราทำการทดลองในห้องแลบนะคะเวลาจะเอาไปใช้จริงเนี่ยก็จะต้องทำการทดลองเพิ่มเติมอีก เพื่อให้พบว่าเราไปใช้จริงในสภาพสิ่งแวดล้อมจริงๆเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างไร ระหว่างจุลินทรีย์ที่เราคิดว่า เป็นตัวที่ดีมากแล้วในห้องปฏิบัติการจะใช้ใน field หรือในสภาวะข้างนอกได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องทำการทดลองเพิ่มเติมอีก
อยากให้อาจารย์เล่าเรื่องที่บอกว่าจะทำเรื่องพืชทนเค็มใช่ไหมครับที่ใช้จุลินทรีย์มันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ปกติเวลาพืชเ, เกิดสภาวะเครียดจากสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเค็มความแห้งแล้งหรือว่าน้ำท่วมก็ตามเนี่ย พืชก็จะมีการเรียกว่าตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะโดยพืชเองเขาก็อยากจะมีชีวิตรอดค่ะเขาก็ตัวตัวแรกตัวหนึ่งที่สำคัญในการที่ตอบสนองคือพืชจะผลิตแก๊สที่ชื่อว่าเอทิลีนนะคะหลายคนอาจจะทราบอยู่แล้วว่าเอทิลีนทำให้ผลไม้สุกพืชเองก็ใช้เอทิลีนในการทำให้ผลไม้สุกเช่นกันแต่ขณะเดียวกันก็ใช้เอทิลีนในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกถ้าเกิดสภาวะที่พืชรู้แล้วว่าโอจะอยู่ไม่รอดแล้วนะคะเพราะว่าเจ้าเอทิลีนเนี่ยจะทำให้พืชเขาจะเริ่มปลิดใบ นะคะแล้วก็อาจจะเหี่ยวแห้งและตายไปในที่สุดแต่ถ้าเขาไม่ตายการปลิดใบก็คือลดการใช้พลังงาน ก็จะทำให้พืชเนี่ยอยู่รอดไปได้ถ้าสภาวะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา ในทำนองเดียวกันแบคทีเรียเหล่านี้หรือแอคติโนไมซิตเองเนี่ยเขาก็จะสร้างเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่พืชไม่มี นะเอนไซม์ตัวนี้ชื่อ เอ ซี ซี deaminase เอาเป็นชื่อภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะไป เรียกว่าไปสลายสารที่เป็นสารตั้งต้นในการผลิตเอทิลีนในพืชสารตั้งต้นตัวนี้ชื่อยาวมากเลยขอเรียกสั้นๆว่า เอ ซี ซี แบคทีเรียก็เลยมีเอนไซม์ชื่อ เอ ซี ซี deaminase
ไปย่อย
ไปย่อยตัวนี้แบคทีเรียย่อยเพื่ออะไรคะก็ย่อยมารับประทานค่ะก็คือย่อยเปลี่ยนเป็นแหล่งไนโตรเจนแหล่งคาร์บอนแบคทีเรียก็รับประทานไปขณะเดียวกันเมื่อสารตั้งต้นของการสร้างเอทิลีนในพืชลดลงพืชก็จะสร้างเอทิลีนลดลงพืชก็สามารถที่จะทนต่อสภาวะเครียดได้ นานมากขึ้นพอเราพัฒนาในห้องแลบแล้วขั้นตอนต่อไปคือเราต้องทำยังไงให้ไปใช้จริง
ไปใช้ได้จริง
อตอนนี้ก็จะมีการทำงานร่วมกับทีมวิจัยอื่นเพื่อที่จะ เอาจุลินทรีย์เนี่ยมาเรียกว่ามาห่อหุ้มเพื่อให้เขาอยู่รอดในสภาวะแวดล้อมแล้วสามารถให้เขาปลดปล่อยได้ในสภาวะแวดล้อมเพื่อให้พืชรับจุลินทรีย์เข้าไป เรื่องสิ่งแวดล้อมนี่ตอนนี้เรียกว่าถ้าเรามองไปรอบรอบรอบตัวเราเลยนะคะก็จะเห็นว่าจริงๆที่ที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดตอนนี้ก็เรื่องของหมอกควันนะคะก็มีการเผาทำลายป่าอาจจะเผาโดยบังเอิญหรือเผาโดยตั้งใจก็ตามแต่มันก็ลุกลามไปมากเนื่องจากอากาศสภาวะอากาศตอนนี้ร้อนมากนะคะแล้วก็การทำลาย พืชต่างๆเนี่ยก็เป็นการนอกจากทำลายธรรมชาติที่เป็นตัวพืชแล้วก็จะทำลายจุลินทรีย์ที่อยู่ในพืชด้วยจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินแมลงไส้เดือนต่างๆที่อยู่ในดินแล้วก็เมื่อไม่มีพืชไม่มีต้นไม้สัตว์ต่างๆที่อยู่ในป่าหรือต้องอาศัยต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นแมลงนก สัตว์ใหญ่สัตว์เล็กสัตว์น้อยใหญ่เรียกว่าประสบปัญหาหมดเลยนะคะแล้วก็จะทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพลดลงด้วยค่ะ
แล้วก็ผมคิดว่าครับในการสร้างนวัตกรรมครับวิจัยพื้นฐานครับเป็นสิ่งที่สำคัญครับและท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับแอปพลิเคชัน ไลน์ Bot ครับซึ่งสามารถที่จะวินิจฉัยโรคข้าวครับเมื่อเราสามารถวินิจฉัยโรคได้ครับเราก็สามารถประหยัดการใช้สารเคมีครับวิทยากรของเราในวันนี้ครับคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุจินต์ ภัทรภูวดลครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนครับเพื่อมาดูการใช้ ไลน์ Bot Application เพื่อจัดการทรัพยากรธรรมชาติครับและวิทยากรของเราในวันนี้ครับคืออาจารย์สุจินต์สวัสดีครับ อาจารย์ครับอย่างนี้ครับถ้าเกิดเราทำนายได้ใช่ไหมครับก็จะส่งไปถึงเรื่องของการจัดการทรัพยากรนะว่าอ้าวเรารู้แล้วโลกจะจัดการยังไงอย่างเงี้ย
ค่ะสิ่งหนึ่งที่ทางด้านโรคพืชเรื่องการจัดการนะนะคะเรื่องโรคเรื่องแมลงเนี่ยมีการใช้สารเคมี
ครับ ครับ
เราไม่ได้ห้ามการใช้สารเคมี แต่เรื่องการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือ ถ้าเรารู้ก่อนในระยะเริ่มต้น
ครับ
ไม่ให้เกิดระบาด
ครับ
เราจะสามารถป้องกันไม่ให้โรคเกิดการระบาด
อ่า ครับ
นั้นการใช้สารเคมีหรือวิธีการจัดการที่ถูกที่ถูกเวลาถูกโรค
อ่า
ถูกอัตรา
ครับ
จะช่วยลดการใช้สารเคมี
อ่า
หรือป้องกัน นะคะการเสียหายจาก
เสียหาย
กับผลผลิตได้ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะให้นวัตกรรมของเราเนี่ย ป้องกันสภาพแวดล้อม
ตัวเราเองด้วย
เกษตรกรด้วยนะคะรวมทั้งปลอดภัยต่อผู้บริโภค
ได้ครับ
เพราะว่าไม่ได้ใช้สารเคมีเกินใช้นะคะ
อ่า
แต่ถูกต้องถูกเวลาถูกอัตราถูกตามคำแนะนำทางวิชาการ
อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการการทางการค้าด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ว่าเฮ้ยเราไม่มีสารเคมีตกค้างหรือว่าตามอัตราก็จะง่ายต่อการ
ใช่ ใช่ค่ะ สารเคมีบางอย่างเวลาเราใช้นานๆทั้งเชื้อโรคทั้งแมลงมีการดื้อยานะคะ
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เยอะเกินนะคะ มันก็จะไปสะสมทั้งในสภาพแวดล้อมในผลิตภัณฑ์
ครับ
และบางประเทศเนี่ยก็มีกฎข้อห้ามเรื่อง
ครับ
มีอัตราที่ควบคุม การปนเปื้อนของสารเคมี
ครับ
ซึ่งพวกนี้ในอนาคตเราโดนแน่ๆนั้นเราก็จะเตรียมการเรื่องพวกนี้เอาไว้นะ
ครับ ถ้าผมมองอีกมุมมองหนึ่งเหมือนกับว่าในการจัดการศัตรูพืชเนาะตอนผมเรียนก็คือว่าเป็นการนำข้อมูลต่างๆมาประยุกต์ใช้เพื่อตัดสินใจเลือกวิธีการจัดการจริงๆโมเดลของอาจารย์มันเป็นแบบนี้เลยนะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือก่อนการระบาดเนี่ย
อืม
เราจะต้องควบคุมมันก่อน
ใช่
นะคะ จริงๆตอนมันเป็นเริ่มต้นเนี่ยถ้าเราควบคุมได้เนี่ยค่ะมันจะไม่ระบาด
จริงๆโรคพืชการจัดการโรคพืชเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นแล้วมันเป็นการวางแผนทางระบบถูกไหมครับอาจารย์ครับ
รักษา ทางระบบใช่แล้วก็ถ้าเรารู้จริงๆเรารู้เลยว่าเราใช้พันธุ์นี้สภาพแวดล้อมแบบนี้
ครับ
เราต้องลงไปตรวจแปลงแล้วฟ้าปิดสามวันเนี่ยอ่าโรคมาแน่นอนเชื้อราเราก็ไปตรวจดูถ้าแน่ใจว่าเป็นโรคอะไรเป็นเยอะแค่ไหน
อ่า ครับ ครับ
ต้องใช้สารเคมีหรือยังหรือจริงๆแล้วไม่ต้อง
ฮะ ครับ
อันนี้นะคะก็จะช่วย ให้เกษตรกรตัดสินใจได้ เพราะว่ามันใช้เวลาแค่สามวินาที
ทุกอย่างมาอยู่บนไลน์แอปพลิเคชันมือถือเรา
ใช่
สุดท้ายถามอาจารย์เรื่องการติดตามผลก่อนครับว่ายังไงครับ
จากการที่เราเปิดใช้ไป สาม ปี มีเกษตรกรที่ร่วมโครงการ แล้วก็ใช้ทดลองกับเรารวมทั้งนักวิชาการนี่ประมาณ ห้าพัน คน ยี่สิบห้ากลุ่ม บริษัทเอกชน ชุมชนต่างๆ รวมทั้งวิสาหกิจอะไรต่างๆ เราก็ได้ข้อมูลกลับมาว่าเเขาชอบตรงที่ว่ามันไว
ครับ ครับ
แล้วก็ เอาไปต่อยอดง่าย หมายถึงว่าเอาไปส่งเสริมง่าย
ครับ ครับ
คือแค่มีไลน์ก็ดึงคนเข้ามาในกลุ่มก็ใช้ได้เลยแต่สิ่งหนึ่งที่เขาอยากได้มากๆตอนนี้ก็คือว่ามันทำได้แต่โรคพืช
ครับ ครับ อืม
อยากได้เรื่องแมลง
ครับ
เรื่องอื่นๆเข้ามา อาจารย์จะช่วยได้ไหม เพราะเขาไม่อยากใช้หลายๆแอป
ครับอืม
อยากได้เป็น one stop service เราก็พยายามจะคุยกันว่า
ครับ ครับ
เอ๊ะ มันมีความเป็นไปได้ไหมอ่ะเราก็เริ่มคุยกับเกษตรกรว่าเขาอยากได้อะไรบ้าง
ครับ
แล้วเราจะไปหา
ครับ
คู่ที่จะมาทำพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่
ครับ
อ่ะกรมการข้าวทำได้ไหม เนทเทค ทำได้ไหมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ใช้ หน่วยงานอะไรมาบูรณาการกัน
ใช่ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เกษตรกรอยากได้อีกอันหนึ่งก็คือว่าความหลากหลายของกลุ่มเกษตรกรที่เราพบมีเกษตรอินทรีย์เกษตรเคมี
ครับ ครับ มันก็จะย้อนไปอีกอ่า
แก๊ป ซึ่งแต่ละคนมีวิธีการจัดการไม่เหมือนกัน
ครับ
เกษตรอินทรีย์เนื่องจากคำแนะนำที่เราให้ไปส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการใช้สารเคมีเขาบอกว่าอาจารย์แนะนำมาดีมากเลยแต่ใช้ไม่ได้ <laughs> อาจารย์มีคำแนะนำที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ ครับ เราไม่ใช้ไม่ได้นะ อ่าทำยังไงล่ะอ่า ครับ
เกษตรอินทรีย์ไหมอยากได้อ่ะอันนี้โอ้โหเวลาเราลงไปปุ๊บ
อินทรีย์ไหม อ่า
สิ่งที่เราคิดนักวิจัยคิด
ครับ
ใช้ได้แค่ส่วนหนึ่งของนิเวศ
ใช้ได้แค่นักวิจัยเท่านั้น
ใช้ได้วิจัยเท่านั้นแต่ถ้าลงไปคุยกับเกษตรกรเราจะได้โจทย์กลับมาอีกมิติกลับมาแล้วก็จะทำให้งานเราเนี่ย
อีกมิติหนึ่งเลยนะครับใช่ใช่ ครับ
สามารถตอบสนองต่อเกษตรกรได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราอยากทำในอนาคตก็คือคำแนะนำในเรื่องของเกษตรอินทรีย์
ครับ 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 ครับ
ว่าจะดูแลนาข้าวเกษตรอินทรีย์ได้ยังไงถ้าเป็นโรค
ครับ ครับ
สองก็คือจะสามารถเพิ่มเรื่องแมลง
ได้ยังไง
เรื่องยังไงนะ
มันแรงแล้วก็ปุ๋ยถึงปุ๋ยถึงดินอะไรต่อ
ปุ๋ยถึงดินการขาดธาตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไปขอความร่วมมือจากใครได้มาทำให้มันอยู่ในระบบเดียวกัน
ครับ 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 สุดท้ายครับอยากให้อาจารย์ฝากถึงเรื่องสองสองอย่างครับอันดับแรกคือนักวิจัยต้องทำยังไงในการปรับตัวเรื่องนี้กับเกษตรกรต้องปรับตัวยังไงครับการใช้นวัตกรรมตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะคือเกษตรกรเนี่ยจริงๆเขาฉลาดมากนะถึงแม้เขาจะอายุหกสิบก็จริงเราสังเกตว่าโดรนเนี่ย
อ่า
เขาไม่ได้บินเองนะแต่เขามีตังค์เขารู้ว่ามันดีเขามีตังค์ไปซื้อมาใช้เป็นมือถือเขาเป็นเกษตรกรมือถือแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาอยากได้ก็คือว่า
อ่าเป็น มือถือ
ตัวเกษตรกรเนี่ย เขามีข้อจำกัดไม่เหมือนกันในแต่ละ
ครับ
พื้นที่ในแต่ละบุคคลเขาบอกเรามาแหละว่าเขาอยากได้อะไรเพราะนั้นนักวิจัยเนี่ยจะต้องไปคุยเพื่อทำโฟกัสกลุ่ม
ครับ ครับ อ่า ครับ
ว่างานที่เรากำลังทำเนี่ยจะไปส่งเสริมกลุ่มไหน
มันเหมือนเป็นงาน อาร์ แอนด์ ดี Research and Development ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ค่ะนาอินทรีย์เนี่ยเราเข้าไปก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะคะนาเคมีก็อีกเรื่องนึง
เท่าไหร่ ครับ ครับ
แล้วกลุ่มเกษตรกรเนี่ยเราอยากได้กลุ่มคน ห้าจุดสอง ล้าน
ครับ
หรืออยากได้ smart farmer
ครับ
งั้นรูปแบบการออกแบบการวิจัยจะต่างกันโดยสิ้นเชิง
ต่างกัน
อันนี้เป็นสำหรับนักวิจัยนะคะ
ใช่ครับ
และ การส่งเสริมเทคโนโลยีอะไรเนี่ยทำคนเดียวไม่ได้จริงๆมันมีหน่วยงานหลายหน่วยงานจะต้องบูรณาการไม่ว่ากรมส่งเสริมกรมการค้ามหาวิทยาลัย
ครับ ครับ
รวมทั้ง บูรณาการระหว่างสาขาจะเริ่มสังเกตเห็นว่าเกษตรไม่ได้ทำแต่เกษตร
ครับ
เกษตรต้องมีวิศวะ
ครับ
เกษตรต้องมีเศรษฐศาสตร์ต้องมีการค้าเพราะอีกอันหนึ่งที่เกษตรกรอยากได้ทำนาอินทรีย์แล้วไปขายใครอ่ะอาจารย์
ครับ อืมใช่
ราคาเท่ากันเลยอ่ะไม่
เออใช่
เออทำก็ยากนะเราก็จะส่งเสริมการค้า
ครับ ครับ
เรื่องอย่างนี้ได้ยังไงอีกส่วนหนึ่งสำหรับเกษตรกรนะคะ
ครับ
เทคโนโลยีใหม่ๆทุกเทคโนโลยีบางคนจะใช้แต่ ทุกเทคโนโลยีมีข้อจำกัด
ข้อจำกัด
เหมือนไลน์บอทเหมือนกัน
ครับ
มันไม่ได้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
มันมีข้อผิดพลาด สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต้องรู้ว่าทุกเทคโนโลยีมีทั้งข้อดีและข้อเสียมีข้อจำกัดอย่าไปเชื่ออะไรร้อยเปอร์เซ็นต์อ่านะคะ
ครับ เหมือนเรามี ครับ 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 ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าให้ครับครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณอาจารย์สุจินต์มากครับที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ ไลน์ Bot Application ครับแล้วก็ผู้ชมท่านใดครับที่สนใจก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ที่ภาควิชาโรคพืชมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของสุขใจที่พอเพียงวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบความสุขของคุณวีระ สรแสดงครับหรือเจ้าของ Res-Q Farm ครับที่มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับมาใช้ในการบริหารจัดการฟาร์มครับแล้วก็เขามีความสุขอย่างไรมีแนวคิดอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
นี่ก็เรา test เรื่องของการเอา เอาหาตัวอย่างมาสาธิตให้พี่ดู อดีตผมเป็นหัวหน้าฝ่ายศิลป์เซ็นทรัลเนาะเคยทำงานที่เซ็นทรัลเนี่ยห้าปีเป็นหัวหน้าฝ่ายศิลป์อยู่ที่เซ็นทรัลบางนาครับแล้วก็เป็น promotion manager ของดิสแฮมครับก็ขายบาร์บี้กับขายเลโก้ครับ จากนั้นก็ อีกห้าปีแล้วก็ออกอีกก็มาเป็นเจ้าของบริษัทชื่อว่า Rescue Production ทำงานอีเวนต์ก็จัดงานแต่งงาน wedding เปิดตัวอะไรประมาณนี้ครับแต่เราวางแผนเรื่องของ slow life ว่าเฮ้ยอะไรคือ slow life วะ มีเงินมีที่มีฝัน ทำทุกอย่างมาพร้อมแล้วจริงๆต้องเรียนก่อนว่าย้อนหลังไปเนี่ยผมคือเด็กยากจนคือเด็กบ้านนอกที่เข้ากรุงเทพมา มาพร้อมกับความยากจนเลยก็คืออยู่ในสลัม ต้องหาเงินเลี้ยงน้องน้องก็ คือดิ้นรนกันด้วยตัวเองครับแล้วแล้วก็วันหนึ่งพอเรามีระดับหนึ่งเราก็พบว่าเราอยากจะไปอยู่ต่างจังหวัดเหมือนเดิม เราจึงซื้อที่แปลงหนึ่ง แล้วเราก็ไปลองทำ แล้วเราก็พบว่ามันทำไม่ได้ เราคิดว่าเรามีเงินมีที่มีฝันแล้วเราก็จะไปทำตามฝันของเราเราเราไม่มีความรู้ ไปทำแล้วหายนะครับ ผมไปซื้อที่โคราช เกษตรวันหยุดอ่ะผมเชื่อว่าหลายคนเป็นแบบนี้นะวันหยุดวันศุกร์เดินทางไป เสาร์วันอาทิตย์กลับวันศุกร์รถก็ติดวันอาทิตย์รถก็ติด โคตรเหนื่อย ตรงเนี้ยมันคือหนองน้ำขนาดเก้าไร่ ผมเจอตรงนี้เนี่ยเป็นที่ต่ำกว่าถนนเมตรห้าสิบและเป็นหนองน้ำผมดีดนิ้วเปาะเลย เนี่ยแหละ แต่คือจริงๆเกิดจาก concept ก่อนหน้าก่อนตะโกนในป่าไม่มีใครได้ยินหรอก ต้องกระซิบในเมือง ผมมาคิดดูว่าผมไปซื้อที่ไว้ก็ขนาดใหญ่พอสมควรอยู่ที่ต่างจังหวัด เอ๊ะใครจะไปหาผมวะ แล้วถ้าเกิดผมผมต้องใช้เงินเท่าไหร่ผมจึงกลายเป็นฟาร์มอย่างฟาร์มโชคชัยได้ นะครับผมผมอยากให้ผมผมตั้งเป้าแบบนั้นเลยนะอยากอยากเป็นฟาร์มโชคชัย อยากเป็นเอ่อจิมทอมสันอยากเป็นฟาร์มใหญ่ๆที่เขาแบบเขามีชื่อเสียงอ่ะนั่นคือนั่นคือฟาร์มไอดอลของเรา แต่เราพบว่าเราไม่สามารถหรอกด้วยเงินกำลังเงินขนาดนี้เราไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้และไม่มีใครจะรู้จักเราเราจึง จึงเอาตรงเนี้ยมัน เหตุผลที่เลือกตรงนี้เลยเพราะอยู่ตรงข้ามบ้านผมครับบ้านผมอยู่ฝั่งนู้น เยื้องกันเนี่ยเดินข้ามถนนมาก็เจอฟาร์มนี่คือแปลงทดลองที่ถ้าคุณแค่เดินข้ามถนนคุณเข้าแปลงได้เลย ก็คือเหตุผลหลักๆคือมันอยู่ตรงข้ามบ้าน ที่นี่เป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่กรุงเทพมหานครเป็นแหล่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของกรุงเทพมหานครแล้วก็ศูนย์สพกเครือข่ายของกรุงเทพมหานครครับก็เราคือศูนย์การเรียนรู้ครับศูนย์นี้ก็เราเองต้องบอกก่อนนะเราเนื่องจากที่นี่เป็นที่เช่าเนาะเราไม่ได้อยู่ตรงนี้นิรันดร์หรอก เราเตรียมย้ายอยู่แล้วนะครับเมื่อไหร่ที่เจ้าของที่เขาจะเอาคืนเราก็ย้าย งั้นตรงนี้เองเนี่ยถ้าใครจะเข้ามาติดต่อที่นี่ก็ก็โทรมาติดต่อแล้วจะขอเข้ามาดูงานนะครับจริงๆเรามีคนโทรเข้ามาอยู่เรื่อยๆก็ขอเข้ามาดูงานเราเรื่อยๆเอ่อข้างนอกเป็นคนขอเสนอมาดูแล้วเราจะยื่นเงื่อนไขว่าเราอยากจะโชว์อะไรในช่วงนั้นๆคือเขากำหนดมาไม่ได้หรอกเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าผมมีอะไร ถ้าผมมีอะไรผมจะโชว์อย่างนั้นถ้าไม่มีผมก็ไม่โชว์บางทีผมก็บอกว่างั้นยังต้นยังไม่ต้องเข้ามา เพราะเรา exhibition เรา หมดตอนนี้หมดโปรผมเป็นคนทำอีเวนต์อยู่แล้วครับดังนั้นผมสามารถเนรมิตมันชั่วข้ามคืนได้อยู่แล้วพี่อยากได้อะไรผมก็เสกมันข้ามคืนได้อยู่แล้ว คำว่าสำเร็จเนี่ย ปัจจุบันนี้ตัวชี้วัดไม่ใช่แค่ความสุขนะครับ รายได้ต่างหาก สิ่งที่มันยั่งยืนและยืนยงความสุขมันจะอาจจะยืนได้ครับแต่รายได้มันสำคัญกว่านะครับวันนี้ถ้าเราไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะครับ ก็ลำบากเราไม่สามารถจะเอามะเขือไปแลกกับค่าสัญญาณโทรศัพท์ได้นะครับ นั่นหมายความว่าธุรกิจที่การทำเกษตรที่ดีเนี่ยธุรกิจและรายได้มันเป็นตัวฟ้องว่ามันจะไปได้หรือไม่ได้และมันจะอยู่ได้หรือไม่ได้ งั้นผมมองว่า ความสำเร็จ ที่จะฟ้องเรามันคือรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำและร่ำรวยมันคือตัวชี้วัดนะครับเป้าหมายเราชัดเจนอยู่แล้วว่าทำเกษตรในวัยเกษียณอย่างเกษมดังนั้นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนทางธงที่เราปักไว้ข้างหน้าเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว เราจะไปวันหนึ่งเราก็จะไปนั่งอยู่บน ที่ของเราแล้วเราก็จะมีพี่น้องทั่วประเทศเนี่ยขึ้นไปหาเราอยู่ที่กับผมจะกลายเป็นคนแก่ที่ไม่เหงา ผมเก็บความรู้ไว้ในตัวผมเยอะมาก ในช่วง หกเจ็ด ปีที่มาในวงการเกษตรงั้นผมเองก็แค่อยากเป็นที่ปรึกษา อยากเป็น consult อยากเป็นคนที่คอยแบบว่ามีปัญหาอะไรมา เออไม่ไม่รู้อะไรเอาเดี๋ยวไปหาพี่โบพี่โบก็จะกลายเป็นคนที่มีคนมาพบปะอยู่ทุกวันครับนั่นคือสิ่งที่เราฝันแล้วเราคิดว่าเราน่าจะมีความสุขกับวัยเกษียณที่มีพี่น้องแวะเวียนมาหาเรา
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเหมือนหลักคิดหรือแนวคิดครับที่ทำให้คุณผู้ชมประสบความสำเร็จครับแล้วเกิดความยั่งยืนครับวันนี้ครับรายการค่าแผ่นดินหมดเวลาลงแล้วครับอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ